ตำแหน่งเตียงนอนตำแหน่งหัวนอนของเราเนี่ยเป็นหน้าต่างได้ไหมในทางฮวงจุ้ย สวัสดีครับพบกับผมนะครับซินแสโอรสครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับทิศหัวนอนเรานะครับตำแหน่งเตียงนอนของเรานะครับด้านหลังเนี่ยมันควรจะเป็นผนังทึบนะครับควรจะเป็นกำแพงควรจะเป็นผนังทึบนะครับเพราะว่าด้านหลังที่เราหัวนอนเราหันไปเนี่ยนะครับเราเรียกว่าตำแหน่งนั้นนะเป็นตำแหน่งของบารมีนะครับแล้วก็เท้าที่เราชี้ไปเนี่ยเราชี้ไปหาโชคลาภนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งด้านหลังที่เป็นตำแหน่งของบารมีนะครับเราไม่ควรจะให้มีสิ่งเคลื่อนไหวนะครับส่วนปลายเท้าที่เราหันไปเนี่ยเป็นตำแหน่งของโชคลาภเนาะก็มีสิ่งเคลื่อนไหวได้นะครับแล้วถ้าด้านหลังเราเป็นหน้าต่างเราสามารถนอนได้ไหมคำตอบคือนอนได้ครับเพียงแต่ว่าเราทำได้คือ ปิดหน้าต่างซะนะครับตอนนอนเนาะแล้วก็ใช้ผ้าม่านปิดบังซะแบบนี้ก็สามารถแก้ได้แล้วนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ย มันไม่ได้เมืองหนาวจัดจนถึงขนาดที่หิมะตกนะครับเหมือนต่างประเทศนะครับที่เวลาเขานอนถ้าเกิดว่าเป็นหน้าต่างแล้วก็มันแค่เป็นกระจกบางๆเนี่ยความเย็นจากข้างนอกมันซึมเข้ามามันอาจจะทำให้หัวเราอ่ะชื้นได้นะครับแล้วก็ไม่สบายหรือเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับแต่บ้านเราเนี่ยมันไม่ได้หนาวไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะครับเมืองไทยของเรานะครับนอนหันหน้าต่างได้ไหมก็พอไหวนอนได้นะครับเพียงแต่ว่าปิดหน้าต่างซะนะครับก่อนนอนก็ปิดหน้าต่างซะนะครับแล้วก็รูดผ้าม่านซะนะครับอย่างนี้ก็พอช่วยได้ละนะครับส่วนแล้วกลางวันอาจารย์หนูเปิดได้ไหมตอนกลางวันเปิดได้ครับเปิดก็เปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างให้อากาศระบายให้ลมมันระบายให้อากาศมันถ่ายเทแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้เรื่องฮวงจุ้ยที่คุณสามารถเข้าใจและปรับใช้เบื้องต้นเองได้ กับซินแสโอรส ปลดล็อกชีวิตพลิกธุรกิจคุณ